สวัสดีครับ สบายสบายสไตล์นายพุดมาแล้วครับ มื้อนี้สิไปใส่มองครับมื้อนี้ หลังจากฝนมันตกแฮงครับตอนนี้ ก็เลยตอนแลงว่าสิไปหาปลาไปใส่มองลองเบิ่ง คิดว่าฝนตกแบบนี้ ปลามันน่าสิแบบว่ามันพ้อน้ำใหม่ครับ มันก็น่าสิติดดีครับ เดี๋ยวสิไปใส่มองก่อน นี่ล่ะครับ มื้อนี้สิใส่มองหม่องนี้ล่ะครับ หม่องเก่าที่เคยใส่ครับ แต่ว่าตอนนี้ฝนก็หยุดแล้ว นี่ครับมองได้มาแล้ว เป็นมอง 4 เซนครับ มอง 4 เซนนี่สิติดปลาพวกปลาบู่ ปลาตะเพียน ปลากดครับ โต ถ้าปลาบู่ปลากดนี่ก็โตประมาณแขนหนึ่งนะครับ ประมาณแขน ส่ำข้อแขนนะครับ เดี๋ยวผมสิลงไปใส่ก่อน แต่ว่าช่วงที่ใส่นี่คือสิบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับ เพราะว่าผมบ่มีมือจับครับ เดี๋ยวถ้าใส่แล้วเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้ผมก็ใส่มองแล้วแล้วเด้อครับนี่ ใส่ไปแล้วครับ อันนี้เป็นมอง 4 เซนครับ ใส่ยาวไปฮอดทางพู้นครับ ปกติมื้อนี้ผมว่าสิใส่สองหลังครับ มีมอง 4 เซนกับมอง 6 เซนครับ แต่ว่าไปน้ำมันเดิกครับ มื้อนี้น้ำมันเดิก ฝนมันตกลงมา ช่วงนี้ฝนมันตกครับ ก็เลยไปตรงพู้นบ่ได้ครับ ทางนั้นน้ำมันเดิก ผมก็ได้ใส่แค่นี้ อันนี้ใส่แต่มอง 4 เซนครับ ยาวไปฮอดพู้นครับ นี่ครับ เพิ่งใส่เพิ่งแล้วครับ เพราะว่าช่วงที่ใส่นั้น มันบ่มีมือจับกล้อง ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ ทำอยู่คนเดียวครับ ก็เลยบ่ค่อยถนัดปานใด ปกติตอนแรกผมว่าสิย่างไปใส่ฝั่งทางพู้นนำ เอามอง 6 เซนไปใส่ มันจะได้ปลาใหญ่ครับ ปลาใหญ่ก็หลายอยู่ แต่ว่าตอนนี้ไปบ่ได้ครับ น้ำมันลึกกว่าเก่า จากคลิปที่แล้วก่อนหน้านั้น น้ำมันยังแค่หัวเข่านี่ครับ แต่ว่าตอนนี้ฝนมันตกลงมา มันก็เลยน้ำลึกกว่าเก่า เลยเอวมาแล้วครับ น้ำตอนนี้ ผมก็เลยได้ใส่แค่ มอง4เส้นหลังเดียวครับ เดี๋ยวมื้ออื่นจะมายาม ฝั่งทางพุ้นก็บ่ได้ไปใส่ครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นใส่แล้วมันบ่ไหลก็เลยบ่ใส่มันหมานแต่ฝั่งทางนี้ครับ อันนี้มันเป็นแม่น้ำลาวครับ เขาเอิ้นแม่น้ำลาว กว้างยาวไปพุ้นครับ คือฮ่องคืออิหยังไปจั่งซั้นครับ บ่แม่นมีแค่นี้นะครับ พุ้นอ้อมไปพุ้น ตั้งยาวตั้งไกลครับ อันนี้มอง 6 เซน ที่ว่าบ่ได้ใส่ครับ ยังอยู่ตรงนี้อยู่ น้ำลึกแฮง ลงไปบ่ได้ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นจะมายามตัวนี้เบิ่งครับ คิดว่าสิหมานอยู่ ถ้าเบิ่งกันครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าพ้อกันครับ ช็อตเด็ดครับ เพิ่งใส่มองแล้วเมื่อกี้นี้ ปลาติดแล้วครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ ไอ้ฟองน้ำมันดึง ปลามันดึงครับ ตอนนี้ปลาติดแล้วครับ เพิ่งใส่แล้วเมื่อกี้นี้เอง เดี๋ยวสิลงไปยามก่อนเบิ่งครับ ติดเร็วคัก เดี๋ยวผมสิลองเอาไม้มาเคลียร์เบิ่งก่อนครับ ว่ามันเป็นปลาอิหยัง เป็นปลาใหญ่หรือปลาน้อย ถ้าเป็นปลาใหญ่ผมก็สิลงไปเอาอีกทีหนึ่งครับ ถ้าเป็นปลาน้อยก็สิยังบ่ลงครับ เดี๋ยวสิเอาไม้มาเคลียร์เบิ่ง เหมือนไม้นะครับ เสียมครับตอนนี้ เด้อ นี่มันติด ที่มันติดปลาหยัง คือสิหมานเร็วแท้ ตั้งแต่ใส่เพิ่งแล้วนี่ครับ จักเป็นปลาหยังติด โอ้ย ปลาหยังครับนี่ นะครับ ปลานี่ติดดีคักครับนี่ ปลาคือคล้ายๆ ปลาเข็ง ปลาหมอ ปลาไอ้นี่แหละครับ ปลาสลิดนี่ครับ แต่ว่าก็มีเอฟซีเพิ่นบอกมาอยู่คือกันครับ พวกเพื่อนๆ เพิ่นบอกมาคือกัน เพิ่นบอกว่าเป็นปลากา ปลากา ปลากานี่นะครับ แต่ว่าก็ตัวใหญ่อยู่ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ นี่ครับ ตัวใหญ่อยู่ครับตัวนี้ แต่ว่าก้างหลายครับ ปลาแบบนี้ก้างหลาย ผมได้ประจำครับ ได้แล้วก็เอาไปเฮ็ดเป็นปลาแดดเดียวมาทอด เอามาทอดกินก็แซ่บอยู่ครับ ทอดให้มันกรอบๆแหน่ ถ้าเอามาต้มนี่บ่ได้กินหรอกครับ ก้างมันหลาย กินก็กินต้องระวังระวังครับ ถ้าไปทอดตากแดดก่อนจักแดดเดียวแล้วก็เอามาทอด กินกับพวกส้มตำ กินกับน้ำพริก แซ่บคือกันครับ แต่ว่าผมใส่ยามใดก็ได้ยามนั้น ได้ตลอด ได้ประจำครับ ได้หลายตัว ผมก็เลยบ่ค่อยมักปานใดครับ ถ้ามันได้พวกปลากด ปลาตะเพียน ปลาบู่จั่งซี้ ไคแหน่ครับ แต่ว่านี่ผมบ่ทันลงนะครับ เดี๋ยวสิรอมายามมื้ออื่นเช้าเทื่อเดียว เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยเจอกันอีกทีหนึ่งครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ หลังจากใส่มองไว้บ้านนี่ตอนค่ำครับ มื้อนี้สิมายาม สิมากู้ครับ บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใด สิมีปลาหรือบ่ มื้อนี้มันเช้าแล้วครับ มื้อนี้อากาศดีคักครับ จากมื้อวานนี้ฝนมันตก มีแต่น้ำหมอกน้ำค้างครับ เช้าๆ นี่ดอกบัวก็บานงามครับ เดี๋ยวสิลงไปยามเบิ่งมองก่อนครับ โอ้ย น้ำเย็นดีคักครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 6 โมงครึ่งนะครับ นี่ที่ผมลงอยู่ตอนนี้ น้ำนี่เย็นเจี๊ยบเลยครับ เบิ่งว่ามันสิหมานบ่ แต่ว่ามื้อวานนี่ตอนหัวค่ำน่ะ มันมีปลาติดอยู่ครับตัวหนึ่ง มันเป็นปลาน้อย ผมก็เลยบ่ลง ตอนนี้มันสิมีอยู่บ่บุนี่ เงียบกริบครับ มีตั้งแต่มาชนมาตำ มองขาด แต่ว่ามองตัวนี้มันเก่าแล้วครับ มันก็เลยขาดหลายหม่องอยู่ นี่ครับ ติดตัวเดียวตัวมื้อวานนี่นะครับ บ่ได้ลงมาก็จน ลงมาเอาก็จนเน่าแล้วมั้งครับนี่ ตัวเดียว มันคือบ่มีวี่แววหยังเลย โอ้ เย็น น่ะ ติดอยู่ครับ ปลาบู่นี่ติดทุกเที่ยวครับ ปลาบู่นี่ ใส่มื้อใดก็ถืกประจำครับ ปลาบู่นี่ก็คือสิถืกตั้งแต่ตอนค่ำคือกันครับ นี่มัน สีมันแบบเก่าๆ นะครับ ถืกแต่ตอนค่ำพู้นละมั้ง กับปลานี่ ปลาตัวหมูแบบมื้อวานนี่นะครับ ปลากาครับ พอดีเพื่อนๆ มันบอกว่ากากาครับ ก้างหลายคือเก่า นี่นะ ลึกครับน้ำช่วงนี้ นี่ครับ ติดอีกแล้ว ปลาบู่ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ปลาบู่ แต่ว่าเอาไปต้มเฮ็ดกับข้าวต้มแซ่บนี่ครับ แซ่บดีเลยครับ ปลาบู่นี่ ถ้าคนบ่ค่อย ถ้าบ่ถือหยังบ่ว่าหยังครับ บางคนเขาก็บ่กินครับปลาบู่ แต่ว่าผมอะก็กินอยู่ครับ ผมว่ามันแซ่บดี ละเห็นเขาบอกว่าทาง อันนี้เขาเว้ากันมาครับ เขาบอกว่าทางญี่ปุ่นนี่ครับ เขาสิมักกินครับ เป็นพวกอาหารญี่ปุ่นครับ เนื้อมันสิขาวครับ เวลาต้มแซ่บออกมานี่ เนื้อสิขาวสิหวานครับ ได้สองโตแล้วครับปลาบู่ ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวนั้นโตบ่ใหญ่ปานใด โอ้ เอา มันสุดตัวนี้ตัวนี้ครับ มันบ่แม่นมัน ผมผูกไว้มุมทางพู้น มันหลุดมาครับ ตอนแรกผมผูกไว้มุมทางพู้น มันหลุดมา เบิดแค่นี้ครับ สุดแค่นี้ ประมาณอยู่ครับ ได้ปลาบู่สองโต ปลากาสองโต ปลาบู่ใหญ่ พอได้กับข้าวอยู่ครับ ตัวนี้ติดแต่หัวค่ำพู้น เดี๋ยวสิปลดก่อนครับ เพราะว่าคือเก่านะครับ มันบ่มีมือหนึ่งจับกล้อง เดี๋ยวมันสิตกน้ำ เดี๋ยวสิปลดก่อน เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งอีกทีหนึ่งครับ กู้มองขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ กู้ขึ้นเลยครับ มันแดด ปลาบู่หายไปตัวหนึ่งครับ เนี่ยได้ปลาบู่ตัวหนึ่งกับปลากาสองตัว แต่ว่าตอนที่ผมไปยามนั้น มันมีปลาบู่สองตัวครับ ตัวใหญ่นะครับ หายไป มันใกล้สิหลุดแล้วมั้งครับ เวลาตอนผมยกมองขึ้นมาแล้วผมวางลงไปแล้วมันหลุดลงไปใน หลุดแล้วมันก็หลุดออกจากมอง หลุดลงน้ำเลย ก็ได้เหลืออยู่แค่นี่ครับ เหลือปลาบู่ตัวเดียว ตัวนั้นตัวใหญ่พร้อมครับ ตัวที่มันหลุดนะ มันหลุดลงหม่องตรงนั้นนะครับ น้ำหม่องหั้นมันลึกครับ ผมงมหาอยู่แต่ว่างมหาบ่เจอครับ บ่รู้ว่ามันหลุดออกจากมองแล้วมันไหลไปไสบ่รู้ เสียดายครับ มันก็ได้ไหลตัวน้อย นี่ครับ มีแค่นี้ ที่ผมยามตอนแรกนี่ ที่ถ่ายให้เบิ่งน่ะ ก็คือสิเห็นนำกันอยู่เนาะครับ ว่ามันมีได้ปลาบู่สองตัว ปลากาสองตัว มื้อนี้ก็สิมีแค่นี้ล่ะครับ คลิปนี้ เดี๋ยวพ้อกันใหม่อีกคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยครับ ช่องใหม่ครับ มื้อช่องนี้ สบายสไตล์นายพุดครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ